สุดกว่านี้มีไหมครับโอ้โหเมื่อวานนี้ครับเป็นไงบ้างครับสามตัวหน้าช่องที่วางไว้ให้นะครับก็เข้มมาทั้งสามตัวเลยไม่ว่าเป็นทางด้านปานามาครับลูกไวครับแล้วก็ฮามคามครับก็มาครบเลยหน้าช่องวาดสุดแล้วครับในครอบครัวไม่ต้องพูดถึงเลยไม่ว่าเป็นตัวนี้ สิบ เค ที่วางไว้สามตัวนะครับแล้วก็ชุดกลางสองชุดครับก็มาครบมาเต็มมาแบบเต็มระบบเลยพี่ในยินครอบครัวเนี่ยต้องขอแสดงความยินดีด้วยละกันนี่แหละครับถึงบอกว่าอยากเข้ามาตามในครอบครัวชัวร์กว่าครับหรือว่าพี่นะครับที่อยากได้มากกว่าหน้าช่องหน้าไลฟ์แบบนี้นะครับก็ทางเข้าอยู่ใต้รูปโปรไฟล์ใต้รูปโปรไฟล์มีทางเข้าให้อยู่นะครับสามารถคลิกมาเป็นครอบครัวด้วยกันได้เลยนะครับแน่นอนครับมีให้มากกว่าหน้าช่องหน้าไลฟ์แน่นอนลองเปิดใจเข้ามาดูครับรับรองว่าเข้มจัดแน่นอนเอาละครับเหมือนเดิมครับมีสามคู่ครับไม่เลือกเชียร์กันเดิมครับก่อนที่ไปรับชมนะครับก็ฝากกดใจฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกดงานโปรดไว้ให้ด้วยนะครับวันนี้ครับพามาที่นอร์เวย์ดิวิชั่นหนึ่งครับคู่ระหว่างด้านทอมโซ่ครับวันนี้เปิดบ้านด้านโมสครับคู่เรียบไปเลือกเชียร์ไปทางเจ้าบ้านทอมโซ่ได้เลยครับต้องบอกก่อนเลยว่าเกมในบ้านเนี่ยพวกเขาทำได้ดีครับก็ห้าเกมหลังสุดเนี่ยเก็บชัยไปได้ถึงสามเกมครับแพ้ไปหนึ่งเสมอไปหนึ่งครับแต่ต่างหน้าโมสครับเกมในบ้านเนี่ยอาจจะดีครับแต่ว่าเกมเยือนเนี่ยยังมีหลุดมีรั่วเห็นครับวันนี้ครับผมเชื่อว่าทอมโซ่ครับน่าจะเปิดบ้านเก็บสามแต้มไปได้อย่างแน่นอนครับวันนี้ก็ให้เลือกเชียร์ไปที่ทอมโซ่ได้เลยส่วนคู่ต่อไปนะครับคู่ระหว่างด้านสามบอกศูนย์แปดครับวันนี้เจอด้านโบโดกิมครับคู่เรียบไปเลือกเชียร์ด้านโบโดกิมได้เลยครับต้องบอกก่อนเลยว่าเกมหลังสุดเนี่ยพวกเขายังไม่แพ้ใครเลยครับเก็บชัยไปถึงสี่เกมครับแล้วก็เสมอไปหนึ่งเกมครับคู่นี้ครับอีกอย่างหนึ่งครับมองเลยครับว่าจะเป็นบอลแพ้ทางครับเดินมาแปดเกมหลังสุดครับก่อนฝั่งด้านโบโดกิมครับเก็บชัยไปได้ถึงเจ็ดเกมเลยและกระแสตอนนี้ครับไหลเอียงมาทางโบโดกิมแบบเห็นได้ชัดครับวันนี้ครับผมเชื่อว่าโบโดกิมครับมีให้แน่หนึ่งประตูครับไปลุ้นประตูที่สองได้เลยวันนี้ก็ให้เลือกเชียร์ไปที่โบโดกิมได้เลยส่วนตัวแถมนะครับเหมือนเดิมเลยคอมเมนต์เข้ามานะครับเดี๋ยวผมไปไล่ตอบให้ละกันขอหัวใจสักห้าสิบดวงละกันตัวแถมในครอบครัวนะก็แตกกันมาห้าวันติดแล้วนะครับสรุปสองทีมสำหรับวันนี้ครับชอบทางด้านทอมโซ่แล้วก็โบโดกิมครับจัดให้สองคู่แบบเน้นๆกันไปเลยหรือว่าพี่นะครับที่อยากได้แนวทางเนี่ยมากกว่าหน้าช่องหน้าไลฟ์นะครับก็ทางเข้าอยู่ใต้รูปโปรไฟล์ใต้รูปโปรไฟล์มีทางเข้าให้อยู่นะครับสามารถคลิกมาเป็นครอบครัวกันได้เลยนะครับแน่นอนครับมีให้มากกว่าหน้าช่องหน้าไลฟ์แน่นอนลองเปิดใจเข้ามาดูครับรับรองว่าเข้มจัดแน่นอนสวัสดีครับต้องขอตัวลาไปก่อนครับขอทุกท่านเชียร์บอลอย่างมีความสุขสวัสดีครับ